วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักล้อและยาง ที่แน่นอนแหละครับ มันเป็นล้อที่ได้รับความนิยมสูงสุด และยาง สาม ตัวนี้เป็นยางที่มี performance ดีที่สุดในตลาด มันเป็นยางที่คนก๊อปมากที่สุด ฉะนั้นวันนี้เรามาพูดในฐานะเราขายของแท้ และ Product เรานะครับ วันนี้เลย ตรงใจวัยรุ่นสายซิ่งแน่นอน เรามาทำความรู้จักล้อแบรนด์ เอ็น เค Performance กันก่อนนะครับ ล้อตัวนี้นะครับมีวางขายทั่วประเทศไทยในราคาเซ็ตละ สองหมื่นแปดพัน บาท ในวันที่คลิปนี้ออกไปนะครับ ล้อตัวนี้สเปค สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ เจ็ดสิบ ข้อได้เปรียบเลยนะครับ เป็นทรง เอส ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกหลบเบรกตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบห้า จนยาวไปถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร จุดเสน่ห์ของมันคือเรื่องการยกหลบเบรกพร้อมกับมาตรฐานการผลิตผ่านโรงงานไทยอลอย มาเพียบพร้อมกับสีที่มีเข้ามาในตลาด เช่น สีน้ำตาลไหมหยอดขาว น้ำตาลไหมหยอดแดง สีเทา หยอดขาว สีเทา หยอดแดง สีดำด้านเรเซอร์ขาว และสีขาวที่เป็น limited เลเซอร์ขาวที่ P สองพันสิบสาม เรื่องยางนะครับฮอตฮิตที่สุดมีอยู่ สาม ตัว ตัวแรก Toyo เอส ที สาม
Toyo Proxes เอส ที ทรี ยางสปอร์ตพรีเมียมสายพันธุ์ใหม่สำหรับรถ เอส ยู วี ซี ยู วี สมรรถนะสูงโดยเฉพาะ ดีไซน์ดอกยางและแก้มยางโฉบเฉี่ยว ดึงดูดทุกสายตา พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกบนถนนเปียกอย่างเหนือชั้น ให้คุณปลอดภัยทุกเส้นทาง ดอกยางทรงลูกศร ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทรงตัวรถ และการระบายน้ำออกจากกลางหน้ายางได้อย่างรวดเร็ว ลดอาการเหินน้ำ บล็อกดอกยางทรงสูงขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของดอกยาง และเติมเต็มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนอย่างดีเยี่ยม ร่องรีดน้ำดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำปริมาณมากออกจากหน้ายางได้อย่างรวดเร็ว บล็อกลายยางทิศทางเดียว ป้องกันการสึกไม่เรียบของลายยาง ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนาน และเพิ่มสมรรถนะในการหยุดรถ ผนังของร่องดอกยางแบบคลื่น ช่วยปรับผิวสัมผัสของหน้ายาง ให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับพื้นผิวถนนขณะรถวิ่งและเบรก ช่วยให้หน้ายางสึกเรียบสม่ำเสมอ และเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกและยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี Toyo Proxes เอส ที ทรี
ตัวต่อมา Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี
Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี อีกขีดขั้นของยาง เอส ยู วี สไตล์สปอร์ต ที่มาพร้อมกับดีไซน์ลายดอกยางและแก้มยางที่ดุดันเป็นเอกลักษณ์ของ Nitto ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ทั้งบนถนนแห้งและเปียก ที่สุดของยาง เอส ยู วี สปอร์ตสมรรถนะสูง เพื่อการขับขี่แบบสปอร์ต ร่องรีดน้ำขนาดใหญ่ ช่วยระบายน้ำออกจากหน้ายางได้อย่างรวดเร็ว ลดอาการเหินน้ำ รูปลักษณ์ของร่องดอกยาง ขนาดเล็ก และบล็อกดอกยางที่เหมาะสม ช่วยลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ การออกแบบลายดอกยางแบบไม่สมมาตร ดอกยางด้านนอก บล็อกดอกยางขนาดใหญ่ ให้ประสิทธิภาพขณะเข้าโค้งได้ดี ดอกยางด้านใน อัตราส่วนร่องยางสูง ให้ประสิทธิภาพที่ดีบนพื้นถนนเปียก บล็อกดอกยางขนาดใหญ่ เพิ่มแรงยึดเกาะของหน้ายางกับพื้นถนน เพื่อการยึดเกาะถนนสูงสุด ขอบบล็อกดอกยางแบบสามมิติ เพิ่มความแข็งแกร่งและมั่นคงของบล็อกดอกยางขณะขับขี่ ร่องดอกยางขนาดเล็กรูปตัว วี ช่วยเสริมสมรรถนะในการยึดเกาะถนนทุกพื้นผิว ทั้งหมดนี้ช่วยให้การยึดเกาะบนถนนแห้งที่ดีเยี่ยม Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี
ตัวต่อมา Yokohama Advan Neova เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ เอส ตัวนี้จะเป็นดอกกึ่งยาง semi-slick แน่นอนครับ ยางประเภทนี้อาจจะตอบโจทย์กับคนที่สาดโค้งเร็วๆ ยาง oversize overall นะครับ ได้เปรียบเรื่องของหน้าสัมผัสถนนที่ขี้โกงกว่า สอง ตัวก่อนหน้านี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยบางท่านใส่ Neova จะรู้สึกว่าทำไมยางมันใหญ่แล้วมันเหนียวแล้วมันติดพื้น เพราะยางมันเป็นยาง overall นะครับ คือมันใหญ่ทุกทางนะครับ ฉะนั้นหน้าสัมผัสถนนจะขี้โกงกว่า สอง ตัวก่อนหน้านี้ จุดเด่นจุดด้อยผมมองว่าเราเลือกตามการใช้งานดีกว่า ถ้าสายจิ้งซิ่งจ๋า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 เลยเนี่ยนะฮะ ผมว่า Neova ตอบโจทย์ที่สุด Toyo เอส ที สาม นะครับ และตัวรองมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็น Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ ยางทั้งสามตัวนี้ถามว่าดีขนาดไหนต้องพูดตรงๆว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยเป็นตัว top rank ที่สุดในประเทศไทยแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับในชุด ppv หรือกลุ่ม Truck นะฮะ P สองพันสิบสาม เราพร้อมให้คำแนะนำตามการใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดต่อทางเพจ P สองพันสิบสาม สวัสดีครับ